สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเสื้อคลุมลายนี้กันนะคะ ง่ายๆนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ เราก็จะใช้ ไหมนะคะ สี่พายเนี่ยนะคะ หรือ ไหมตามชอบที่เรามีนะคะ เข็ม ก็จะเป็นเข็ม ขนาดที่เหมาะกับไหม ทางนี้ใช้ เข็มเบอร์6นะคะของ ทิวลิป อันนี้มาจากไทย นะคะ แล้วก็ จะมีกระดุม นะคะ อันนี้ตามชอบจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เริ่มต้นนะคะด้วยการ ถักโซ่นะคะ ถักโซ่8นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ เสร็จแล้วก็ ขอให้มันเป็นวงกลม เริ่มต้นด้วยนะคะ แถวที่1โซ่3นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ แทงลงไปในวงกลม อีก2หลัก นะคะ ขั้นด้วยโซ่2นะคะ เสร็จแล้วก็ พันหัวเข็มแล้วแทงลงไปในวงกลมเหมือนเดิม ทำแบบนี้นะคะ6กลีบนะคะ กลีบหนึ่งจะ3พันหัวเข็มตรงนี้นะคะ3หลัก นี้ นะคะ ครบ3แล้วขั้นด้วยโซ่2 นะคะ พอถักครบ6กลีบแล้วนะคะ เราก็ เชื่อมห่วง ตรงโซ่ที่3 1 2 3พอเชื่อมห่วงเสร็จแล้วเราก็เลื่อนห่วงนะคะ ให้มันมาอยู่ตรงนี้นะคะ เลื่อนมา2นะคะ เสร็จแล้วตรงที่3ควัก X นะคะแล้วขึ้นแถวต่อไปด้วย โซ่3นะคะ โซ่3แล้วพันหัวเข็มนะคะแทงลงไปใน ห่วงโซ่ตรงนี้นะคะ อีก2ขั้นด้วยโซ่2แล้วพันหัวเข็มแทงลงไปใน ห่วงเดิมอีก3ครั้งนะคะ อันนี้คือแถวที่2นะคะ เสร็จแล้ว ขั้นด้วยโซ่1นะคะ แถวที่2พันหัวเข็มแล้วแทงลงไปในห่วงตรงนี้3หลักนะคะ1 2 3ขั้นด้วยโซ่2นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มแทงลงไปในห่วงเดิม อีก3หลัก2 3ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ พันหัวเข็มแทงลงไปในห่วงต่อไปอีก3หลัก ตรงนี้มันจะเป็นมุมนะคะ ตรงที่เราขั้นด้วยโซ่2เนี่ยมันจะเป็นมุม พันหัวเข็มแทงลงไปใน ห่วงเดิมอีก3หลักขั้นด้วยโซ่1ในระหว่างโซ่1นี้จะเป็นลาย นะคะ พันหัวเข็ม แทงลงไปในห่วงต่อไปอีก3หลัก ขั้นด้วยโซ่สอง ตรงที่มันเป็นมุมมันจะขั้นด้วยโซ่สอง นะคะ ในระหว่างลายจะขั้นด้วยโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งนะคะ เราจะได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 มุม นะคะ ขั้นด้วยโซ่สอง พอโซ่หนึ่งแล้วนะคะ ก็เชื่อมตรงห่วงโซ่ที่3เราก็จะได้6มุมแล้ว พอเราได้6มุมนะคะ เราก็เลื่อนห่วงให้มาอยู่ตรงนี้ นะคะ แล้วก็แถวต่อไปนะคะ ก็ขึ้นด้วยโซ่3นะคะ ทำเหมือนเดิม ทำวนแบบนี้นะคะ ไปทั้งหมด25แถวนะคะ แล้วก็ ทำ2ผืน ตรงมุมเราจะขั้นด้วยโซ่2นะคะ แล้วตรงนี้ เราก็ พันหัวเข็มแล้วก็ถักลงไปในมุมนี้อีก3หลัก แต่ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง นะคะ 1 2 3ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง เราจะขั้นด้วยโซ่สองเฉพาะตรงเป็นมุมเท่านั้นตรงนี้นะคะ ตรงมุมเราจะขั้นด้วยโซ่สองอย่างนี้นะคะ พอ เข้ามาตรงนี้แล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ถักวนแบบนี้ 3 ตัวหนึ่ง ตรงมุม 2 3 โซ่2แล้วก็ ทำมุมอีก กลีบหนึ่ง เมื่อเราถักครบรอบแล้วนะคะมันก็จะขยายไปเรื่อยๆแบบนี้ นะคะ แล้วก็เชื่อม แล้วก็เลื่อนห่วง ถ้าเราขึ้นแถวใหม่เราก็เลื่อนห่วงอย่างนี้ตลอดนะคะ นะคะ ถักแบบนี้ไปนะคะ ทั้งหมด25แถวนะคะ ถักให้ได้ความยาวแบบนี้นะคะ ทั้งหมด25แถวก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25ถัก2ผืนนะคะ แบบนี้2ผืน2ชิ้นนะคะเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะคะ ถัก25แถวจะได้เสื้อไซส์ประมาณL นะคะ ML ประมาณนั้นนะคะ ถักแบบนี้นะคะ ครบ2ชิ้นแล้วเดี๋ยวมาต่อกันนะคะ เมื่อเราถักผ้านะคะ ได้ตามขนาดที่ต้องการแล้วนะคะเราก็จะมา ต่อให้มันเป็นเสื้อกันเลยนะคะ มาดูวิธีทำกันค่ะ ในรอบนี้นะคะเราก็จะใช้ ตัวช่วยนะคะที่เป็นตัวมาร์กตัวนี้นะคะ ผ้านะคะจะมี6มุมนะคะ เราจะจับผ้า2มุมที่อยู่ใกล้กันตรงนี้ก่อนนะคะ ผ้าจะเป็นลักษณะตัว สามเหลี่ยม แบบนี้นะคะเดี๋ยวจะ ถ่ายมุมสูงให้ดูเสื้อตัวใหญ่นะคะ ใส่เป็นเสื้อคลุม วางลักษณะแบบนี้ค่ะ จับมุมหนึ่ง อย่างนี้นะคะ สองฝั่ง ซ้ายและขวา อย่างนี้นะคะ เมื่อเรา จัดผ้าได้ตามมุมแบบนี้แล้วนะคะ เราจะใช้เข็มกลัดนะคะ กัดตรงมุมนะคะ 4 จุด เพราะว่าตรงนี้จะเป็นตรงช่วงไหล่ นะคะ ให้ตรงกันนะ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ทำมุม ล็อกตรงหัวไหล่นะคะ ช่วงไหล่ จับช่องไฟตรงนี้ให้มันตรงกันนะคะ เสื้อนี้จะไซส์ใหญ่นะคะ ใช้คลุม ถ้าใช้ไหมเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือ อยู่นี่มีไหมก็ใหญ่หน่อย นี้ เราจะได้ เสื้อเป็น2ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วเราเปิดออกนะคะ ตรงนี้ เอาใจ แล้วก็เราจะใช้เข็มกลัดนะคะ ล็อกตัวนี้ให้มันติดกันก็จะเป็นตัวเสื้อนะคะ แล้วเราค่อยมา ถักเชื่อมนะคะ เดี๋ยวจะเอา ใส่หุ่นให้ดูแบบคร่าวๆก่อนว่าลักษณะเสื้อจะออกมาเป็น แบบไหนนะคะ เราจะเชื่อมโดยเชื่อมจากด้านในนะคะ พอเรามาร์กเสร็จนะคะ ก็จะได้แบบประมาณนี้นะคะ เป็นเสื้อที่แขน 5 ส่วนประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเชื่อมนะคะ มันก็จะ เป็นแบบนี้ วัดช่วงไหล่นะคะ วัดช่วงไหล่แล้วแบ่งครึ่งนะคะ แล้วเริ่มต้น เชื่อมตรงหัวไหล่ได้เลยนะคะ แล้วก็ ถักเชื่อมระหว่างตัวนะคะ เราจะเชื่อมนะคะ ผ้า2ชิ้นนะคะ โดย เราจะเชื่อมของส่วนตัวก่อนนะคะ ก็อันนี้คือด้านนอกนะคะ นี่คือด้านใน แล้วก็กลับด้านมาแบบนี้ แล้วเราก็ ถัก X ไปทุกช่องนะคะ ถัก X ไปถัก X เชื่อม2ผ้า2ชิ้นนี้ติดกันนะคะ โดยนะคะ เราจะเชื่อมจากช่วงไหล่ไปถึง ช่วงเอว หรือจะจากเอวขึ้นมาหาไหล่ก็ได้ทั้งนั้นนะคะ เอาแบบ สะดวก นะคะ นี้แล้วเราก็จับ ชิ้นงาน2ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วก็ เริ่มเชื่อมเลย แล้วก็ ถัก X นะคะ โดย แทง2ชิ้นให้มัน ทะลุกันอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ X เลย นะคะ ส่วนตรงที่มันเป็น ที่เราทำพอคอ3หลักตรงนี้นะคะ เราก็แทงเข้าไปในหัวแบบนี้ นะคะ ถักแบบนี้ไปจนสุดเลยนะคะ ชิ้นงานจะติดกันด้านหลังแบบนี้ พอมาถึง สุดท้ายแล้ว นะคะ ก็ถักเอกเข้าไปอยู่ ในช่องนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งครั้งตัดไหมเลย นี้เราก็จะได้ ช่วงตัว นะคะ ที่เราเชื่อมแล้ว เราก็ดึงมัน ให้มันกางออกนะคะ เสร็จแล้วเราจะเชื่อมตรงช่วงไหล่ วัดจากจุดกึ่งกลาง นะคะ ซ้ายขวานะคะเสร็จแล้วก็เริ่มเชื่อมจากจุดนั้นนะคะ โดย2ชิ้น ตรงนี้ สำหรับไหล่นี้จะ ประมาณ 20 ช่วงไหล่นะคะ เราก็วัด 20 ก็ครึ่งหนึ่งก็ 10 เราก็เริ่ม จุดนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้เราจะไม่เชื่อมนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นปกคอนะคะ ปกคอเสื้อ ตรงนี้จะเป็นไหล่ เราก็เชื่อมจากจุดที่เรามาร์กตรงนี้มาจนถึงปลายแขนตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เชื่อมเราต้องเชื่อมจากด้านในนะคะ แล้วก็กลับด้านแขนเสื้อแล้วก็ เชื่อมนะคะ ตรงนี้ก็10 นิ้ว 10 นิ้วจุดนี้ แค่จุดมาร์กออก เราจะต้องให้มันตรงกันนะคะ จากจุดกึ่งกลางนะคะ 10 นิ้วก็อยู่ตรงนี้ เราก็เริ่มจากตรงนี้เลย ตอนเชื่อมนะคะก็กลับด้านนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเชื่อมจากด้านใน นะคะ เชื่อมจากจุดนี้ลงไปหา ปลายแขนนะคะ จากช่วงไหล่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันก็กลับด้าน แล้วก็เชื่อมจากจุดที่เรา mark นะคะ เชื่อมเราต้องเชื่อม ตั้งแต่จุดที่เรา mark 2ชิ้นงาน2ชิ้นนะคะ ประกบกันแบบนี้แล้วเราก็เชื่อมเลย นะคะเราก็จะเชื่อมไหล่ตรงจุดที่เรา mark นะคะ เพื่อความแน่นเราจะ แทงเข้าไปตรง พอคอสุดท้ายนะคะ ตรงจุดเริ่มที่เราจะ เชื่อมนะคะ เข้าไป X นะคะ แล้วก็เก็บปลายไหมด้วย หนึ่งครั้งนะคะ เอาตัว mark นี้ออกได้เลย หรือเราจะเก็บทีหลังก็ได้นะคะ X เหมือนกัน เมื่อเราเชื่อมนะคะ ทั้งสอง แขนทั้งสองฝั่งเสร็จแล้วเราก็กลับด้านนะคะ กลับเสื้อ นะคะ ตรงไหล่ แล้วก็จะดึง จะได้ไม่เป็นร่องนะคะ เสร็จแล้วเสื้อคลุมหนึ่งตัว ก็จะได้เสื้อ อันนี้คือตัวใหญ่ เลย เสร็จแล้วนะคะ เสื้อคลุม ก็ จะประมาณนี้ ก็เก็บตัดไหมให้เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ